ว่าทั้งหมดนะมันเข้ามาแม่ไล่บนล่างเนาะ
ครับ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้างวดมันเข้านะแม่ไล่บนล่าง
บนล่างยี่สิบเก้างวด
แม่นเข้ายี่สิบเก้างวด แต่ว่าตัวกลับนะเทีย
โอ้ โอ
แต่ว่าตัวตรงนะยี่สิบเก้างวดตัวนี้ร่วมกันแล้วทั้งบนทั้งล่างนะยี่สิบเก้างวด
้ โอ
เพราะว่ามันมั้นเข้าบนล่าง มันเข้าบนล่างนี่เจ็ดเทียพุ่นเด้เข้าบนล่างบนล่างนะ
ครับผมอืม
อ่า
ครับผมวันนี้
จ้าช่วยเด้อจ้าช่วย
เดินทางมาหาแม่เพชรนะครับผมมี เอฟซี
F FC รอติ
ขอมาเยอะ เป็นชุดไม่ใช่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับแม่
มันเป็นสามสิบ
สามสิบงวดเอ้ยไม่ใช่สามสิบสามสิบหางโอ้ยจะหลงพูดสามสิบงวดซะแล้วมันมันเป็นยังไงที่มาที่ไปแม่
สามสิบหาง เป็นสามสิบหาง
มันบนล่างหรือว่าบนอย่างเดียวครับแม่ครับ
บนล่าง
มันถูกทุกงวดไหมแม่เนี่ย
มันจะเป็นบนล่าง คือปีนี้รุดสามเทีย แม่แม่ไล่เบิ่งแล้วนะ ปีนี้รุดสามเทียรุดคือบ่มาเลยทั้งบนทั้งล่างเลยสามเทียเท่านั้น
อ๋อสามรอบ
จ้ะเมื่อปีนี่ล่ะยี่ยี่สิบสี่งวดเนาะปีหนึ่ง
ปี กลับด้วยไหมแม่
มันเป็นมันเข้าตัวตรงมันจะเข้าอยู่ตัวตรงแต่ว่าเป็นตัวกลับก็มี
ครับ ตัวกลับก็มี
ตัวตรงก็ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ามันเข้านะยี่สิบกว่าแต่ว่าตัวตัวกลับนี่สิบกว่า
ครับ
อื
ที่เข้ามาใช่ไหมครับแม่
ม
แม่นเข้ามาปีนี้ว่าเพิ่นปีนี้ แต่
โอ
สูตรสู้ตรอิหยังนี่
ว่าล่า แต่ว่าล่าเดี๋ยวก็จัดการ
สูตร เดี๋ยวเอาแม่ไปรับโทรศัพท์ก็เป็นสูตรสามสิบหางเป็นสูตรตลอดชีพใช่ไหมครับคุณแม่
แม่นสูตรสูตรตลอดเสียบเฮา
สูตรสูตรตลอดชีพเรา
แม่เฮ็ดมานี่ประมาณสี่ห้าปีละเฮ็ดสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ย
สี่ สี่ห้าปีแล้วเปอร์เซ็นต์เข้านี่เยอะไหมครับแม่หรือว่ายัง
เข้าเข้าหลายกว่าหลุด
เข้าหลายกว่าหลุด
แต่ว่าแต่ว่าปีนี้แม่ไล่เบิ่งคุปีแม่บ่ได้ไล่เบิ่งเนาะ
ครับ
ปีนี้หลุดสามเที่ยหลุดบ่เข้า
อืม
หลุดสามครั้ง
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
อืมคนละสูตรกับห้าปียังไม่หลุดใช่ไหมครับแม่
คนละสูตร อันนี้แม่เอาอันแม่เฮ็ดแล้วล่างกับบนน่ะแม่เอามาบวกกันมาจับคู่ใส่กัน
อ๋อมันรวมกันได้ตัวนี้
แม่นแม่เอาอัน
อืม
บนกับล่างมาจับใส่กันมาจับคู่ใส่กัน
ครับ
รวมกันแล้วมันเลยได้นี่ล่ะได้สามสิบหางนี่ล่ะ
สามสิบหาง
แม่นแต่ว่า
มันหลายสูตรเนาะแม่เนาะ
แม่นมันหลายสูตร
บางคนบางคนก็จะว่ามันเยอะแต่ว่ามันเป็นสูตรตลอดชีพ
แต่ แม่นว่าอยู่
ต้องต้องเปลี่ยนทุกงวดไหมแม่
บ่บ่เปลี่ยนแต่ว่าเราเอาหลัก มันมันก็หลายอยู่แต่ว่าความหมายที่แม่ให้ไปเนาะให้ไปเบิ่งว่า
ครับ อืม
ให้ไปเบิ่งว่าสมมุติว่าเราได้หลักมา
ครับ
เรามาจกเอาในนี้มันบ่ค่อยพลาด
อ๋อ ครับ
เฮาได้หลักมาคือจั่งงวดนี้แม่ก็ฮอดแต่ลองเฮ็ดเบิ่งหลักสิบตรงๆเลยนะของแม่มีศูนย์มีสองมีสี่
ครับ
ให้จกเอาในนี้จกเอาก็จกเอาหลักอันไหนบ่มีก็คือบ่เอาซี้นะ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเอาสูตรห้าตัวตลอดชีพเราเนี่ยไอ้ห้าห้าตัวไม่เคยหลุดไม่ใช่ไอ้อ่าสูตรอะไรนะห้าปียังไม่หลุด
แม่น
มาจับในนี้ได้ไหมครับแม่
ได้บางหันคันแม่นเอาจับในนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็มีมันมีหนึ่งกับหกแม่นบ่ล่ะเราก็มาจับแต่ว่ามันสิเป็นตัวกลับเพราะว่าหนึ่งมันบ่มันบ่มีอั่นสองมันค่อยเป็นตัวตรง
อ๋อ ครับผม ครับ โอ้แล้วงวดนี้แม่ทำไอ้ห้าปียังไม่หลุดทำมาหรือยังครับแม่ครับ
เฮ็ดแล้วแม่เฮ็ดแล้ว
โอ้มันมันมันจะมีอยู่กี่ตัวครับแม่ เลขติดเรา
เดี๋ยวแม่เขียนไว้แล้วมันห้าปีเดี๋ยวแม่เขียนไว้แล้ว
ครับ คือชุดห้าปียังไม่หลุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม วันนี้จะมีทั้งชุดห้าปีไม่หลุดแล้วก็เป็นชุดอ่าสามสิบตลอดชีพอ่าโอเคครับผม
จ้าอันอันอันห้าปีบ่หลุดนี่มันมีอั่น
ครับ
มันมีห้า
เบิกทรัพย์ขอกระดาษหน่อยครับ กระปากกาหน่อยแป๊บหนึ่ง เอารวมกันเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวนะครับผม อ่า สูตรห้าปีไม่หลุดนะครับ เอารวมกัน
มีห้ามีหก
ห้า ปีไม่หลุด มีห้า มีหก
มีหกมีเจ็ด
มีเจ็ด
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีสอง
มีสอง
จ้าอันนี้ห้าตัว
มันเป็นเลขติดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ามันเป็นเลขติดแต่ว่ามันมันบางหันมันเข้าติดกันเข้าเข้าเข้ากันนะ
ครับ
หกงวดมันเลยมันเลยหลุดงวดบางหนึ่งหันมันเลยเข้าตั้งแต่หกกับหกกับอันหกกับหนึ่ง
ครับ
เนาะมันเข้าหกกับหนึ่งมันเข้า
มันมาแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับแม่
แม่นแต่ว่าบาดนี้มันก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้ตัวเก่า
มีห้า มีหก มีเจ็ด มีหนึ่ง มีสอง
แม่น
อันนี้เป็นเลขห้าปีไม่หลุด
แม่น
บางคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะ บางทีที่มันเข้าคือบางทีอาจจะมาตัวเดียวใช่ไหมครับคุณแม่
แม่นมาตัวหนึ่งคือคือมันบ่เข้าอีหลีมันก็สิมาตัวหนึ่งจั่งซี้นะแต่ว่าว่าเพิ่นจับคู่มันก็บ่ค่อยเข้าดอก
ครับ อ๋อ ครับ แต่รอบเมื่อกี้
แต่ว่ามันมาเข้าหลายอยู่เข้าสามตัวมันก็เข้าแต่แม่เฮ็ดเบิ่งเนาะปีกายปีนี้ล่ะ
อ่า ครับ ครับ
แต่นี่มาหาเดือนธันวาเนี่ย
ครับ
มันเข้าเลขสามตัวนะสิบเอ็ดงวด
โอ้
สูตรเนี่ย
สูตรไหนแม่สูตรไหน
สูตรนี่ล่ะสูตรห้าปีบ่หลุดนี่ล่ะมันเข้า
สูตรห้าปีนี่นะ อ๋อครับ
สิบเอ็ดงวด
คือต้องย้ำ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้จะมีทั้งสูตร สามสิบ หางตลอดชีพกับสูตร ห้า ปีไม่หลุดมาในคลิปเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่า อุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะคือมันมีสองสูตรเนาะแม่เนาะ
จ้าเยอะให้ให้เอาไปจับเอา
ว่าชอบตัวไหน
จับเอาชอบตัวใดเฮาได้รักมาแต่ไส
ครับ แล้วสาม
โอ้ยสิไปหาวี่
<laughs> แล้วสามสิบหางของแม่เนี่ยแม่มีชุดเน้นให้ เอฟ ซี ไหมครับ
ของแม่เฮ็ดหลักสิบได้แม่มีสี่มีสองมีศูนย์
ให้วงกลมไหมครับคุณแม่ครับ
วงกลมนี่คือคืออันแม่เฮ็ดอันตัดออกมาแล้วถ้าถ้ามันติดอัน แม่ว่า
อ่ะ
สี่แปดกับสี่ศูนย์ถ้าถ้าสี่
สี่แปดกับสี่ศูนย์
แม่น
ครับ
ถ้าศูนย์นี่ก็เป็นสามศูนย์กับหกศูนย์
สามศูนย์กับหกศูนย์อันนี้ส่วนตัวของคุณแม่ใช่ไหม
แม่น
หรือว่าตามสูตรครับ
แม่นบ่ตามสูตรแม่เฮ็ดแม่เฮ็ดแต่ว่าแม่เฮาแต่เฮ็ดงวดนี้เป็นงวดแรก
ตามสูตร โอ
แม่เฮาแต่เฮ็ดงวด้นี้เป็นงวดแรกมันสิเข้าหรือบ่เข้าแม่ก็ยังบ่จักแม่ลองเบิ่งคือหลักสิบแม่ได้สองได้สี่ได้ศูนย์
ครับ ได้สองได้สี่ได้ศูนย์
อันนี้คือหลักสิบ
ครับ อืม
หลักสิบตรงๆ
เพราะว่าบางบางทีถ้าเกิด
ไปเอายังมา
บางบางทีถ้าเกิดเราไม่เน้น เอฟ ซี ก็จะว่าหลายหางนะคุณแม่เนาะ
เออ แม่นแต่ว่าอันโทรมาหาอันแม่หลายอยู่ว่าอยากได้สูตรนี่ล่ะอยากได้ไปตัดของเจ้าของ
ดูถ้าจะให้ดีเนี่ย คือทุกตัวดีกว่าแม่เนาะ
อืมอยากได้ไปตัดของเจ้าของแม่ก็เลยว่าถ้าถ้าเบิ่งอันนั้นเอา
อืม ครับผม
ถ้าเบิ่งนำเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์สิมาอยู่
อืม
เมื่อคืนนี้โทรหาแม่เนาะแม่เลยว่ามื้ออื่นเบิกทรัพย์สิมาอยู่เพราะว่ามาตอนนั้นคือคือแม่ว่านั่นบ่พ้อกัน
ครับ มาไม่เจอกัน ครับ
แม่ถ่าอยู่ยามมื้อเช้าน่ะแต่ว่าแม่ว่าสวยแล้วบ่มาดอกติจั่งซี้นะ
อืมเอารถ
หานี่หานี่เขาว่าหานี่มันดับบนแต่ว่าในนี้ก็บ่มีหา
ใช่ไหมครับ มีมีแค่นี้เหรอครับแม่
แม่น
มีมีอีกไหม
มีเท่านี้มีเท่านี้เพราะว่าสองแม่เฮ็ดได้สอง
ครับ
สองนี่สองนี่แม่ย้านเป็นอันสองนั่นนี่
ครับ
อันนี้คือคือแม่นั่นเอาซื่อๆสองนี่สองสามกับสองสามกับอันสองสามกับสองแปด
ครับ เอาด้วยไหมครับแม่
เอาเลยสองสามกับสองแปดสองนะ
เนาะ สองสามกับสองแปดนะแม่เนาะ
จ้ะอย่าออกไปเด้อลูกอย่าออกไปเด้อมามาเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
<laughs> คุณแม่ก็ยากนะครับ เอฟ ซี ครับ
เข้ามาเด้อนั่นล่ะ
อ๋อสำหรับเอฟซีในไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะให้ดูตัวเลขเนาะเดี๋ยวนะครับให้ผมคัดลอกก่อน
เจเนียดเข้ามาแม่ลูก
อันนี้ก็เป็นสูตร
<laughs> เข้ามาแม่เข้ามาแม่
ตลอดชีพนะครับ วันนี้มีทั้งสูตรตลอดชีพ แล้วก็สูตรห้าปียังไม่หลุดนะครับผม เดี๋ยวจะให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตคัดลอกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ
ไปพี่มามานั่นล่ะถ้าเบิ่งเด้อคันคันสมมุติว่าอันเลขอันหลักแม่เฮ็ดคือมันอันแม่เฮ็ดแต่ทดลองเฮ็ดแต่ว่าแม่เฮ็ดย้อนหลังนี่มันเข้าอยู่สิบงวดถ้ามันเข้างวดนี้งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นี่ล่ะ
ครับ อัน อันนี้คือตัวเน้นของแม่ที่มีหกหางนี่เพิ่งทำครั้งแรกใช่ไหมแม่ ที่เน้นเนี่ยครับ
บ่แม่นคือคือหลักหลักสิบหลักสิบแม่น่ะแม่เฮ็ดแต่เฮ็ดแค่แรกหลักสิบแม่แม่ได้ศูนย์ได้สองได้สี่
ครับผม อ๋อ ครับ
แต่ว่าแม่เฮ็ดตามที่แม่เฮ็ดเบิ่งมันเข้าตรงๆเลยเดะ
โอ้
มันเข้าตรงๆเลยหลักมัน
มันมีหลายสูตรใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
บางท่านอาจจะงงเนาะทำไมมันมันมีหลายสูตรนะครับ แต่แต่ไอ้สามสิบ สามสิบหางอันนี้คือตลอดชีพ
แม่นถ้า
สามารถแคปไว้ดูตลอดได้ไหมครับแม่
ได้ได้ได้ตลอดเลยเบิ่งแค่ว่าจับบ่บ่เปลี่ยนบ่หยังคือแม่เฮ็ดไว้ตายตัวเลยน่ะถ้า
ไม่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตายตัวเลย
สมมุติว่านั่นนะสมมุติว่าแม่แม่แม่บอกว่าหลักสิบแม่มันมีอั่นมีสองมีศูนย์มีสี่น่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติเราบ่คักมันบ่สี่เราก็เอาสุดโลดน่ะ
อืม
สองเราก็เอาสุดโลดจั่งซี้มันก็บ่หลายตัว
ครับ
มันก็เป็นเลขแค่เลขสิบตัว
โอ
แต่ส่วนใหญ่มัน้สิเข้าตัวตรงหลายกว่าตัวกลับ
ครับ
ตัวตรงหลายกว่าตัวกลับ แต่มันเข้าบนล่างมามาสามงวดติดกันเนี่ยคือเข้าตัวตรงอ้อ
เข้า โอ้ ถ้ามัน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 เข้าหลายงวดมา
เจ๊
ตัวตรงเนี่ย
มันเข้าบนล่างมาสามสามงวดแล้ว
โอ้ ครับผม
สามงวดบนล่างบนล่างมาสามงวดแล้วตัวตรงทั้งสาม
ครับ อืม
นี่บ่
แม่นไอ้ว่า
ข้างล่างข้างล่างนี่จะเป็นอ่าชุดห้าปีไม่หลุดนะครับ มีห้ามีหกมีเจ็ดมีหนึ่งมีสองนะครับ
ร่วมกันไว้เห็นบ่จ้ะ
วันนี้มีสองอันเลยเนาะคุณแม่เนาะสองสูตรเนาะ
จ้าอ่ะลูกอ่ะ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 
สองสูตรนะครับผม ส่วนข้างบนนี่เป็นชุดสามสิบหางตลอดชีพ
จ้า
มันเน้นตัวไหนแม่
นี่ในวงกลม
เด่นนั่นแหละอยู่ในวงกลมเฮ้ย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 ไป
ครับ
<laughs> เราอยากร้านเนาะ
ก็เป็นแนวทางนะครับ ยากหลานเนาะ เอฟ ซี เนาะ คุณแม่
จะมันนะ
คุณแม่ก็ยากหลานนะ
หอบอยู่พี่น้อง
เอาเขียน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 นี่ให้แม่นะ
เอาเป็นแนวทางนะเอฟซีเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
หลักสิบแม่เด้อคันมันคันมันนั่น
แนวทางของแม่เพชร